นี่ งามๆเลยครับ นี่ โอ้ งามครับผม ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับพ้อกันอยู่ในป่าเห็ดอีกคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ แวะมาเบิ่งป่าเห็ดพี่น้องครับประทามันมีเห็ดเกิด เห็ดน้ำหมอกน้ำค้างอีหยังไปสละพี่น้องเอ้ยประทามันได้แกง จังใดก็ลองหาเบิ่งครับผม มีเห็ดบ่ พอได้มาย่าง เห็ดแป้งครับสองสามดอก ดอกนี้เน่าครับผม ดอกนึง แป้งดอกนึงครับ พอได้อยู่ครับ ดอกหนึ่งครับ แป้ง อันนี้บูแมนครับ ดอกหนึ่งครับผม งามๆครับผม แป้ง งามๆครับผม บุ้ย นี่ครับ นี่หนึ่งดอก พุ่นสามดอกนั่นงามๆเลยครับ กำลังจุ่มๆนี่ นี่ โอ้งามครับผม เห็ดน้ำหมอก แกงแซ่บนะครับ นี่ งามๆเลยครับ นี่ดอกนึงครับผม โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่ดอกงามครับผม นี่ครับ แป้ง เบิดครับผม นี่สี่ดอก เอานี่ครับผม ก็เป็นเห็ดขาวครับผมที่มันขึ้นอยู่ตลอด เพราะว่าสิเป็น ฤดูฝนฤดูแล้งฤดูหนาวว่าแต่ฝนตกครับผม ขึ้นโลดเห็ดอันนี้ แปลกนะครับ หาต่อไปครับผม อีกสองดอกครับผม สามดอกครับเกือบเหยียบครับผมดอกนี้บ่เห็น แป้ง เอาละนี่ครับ แป้งก็ดีคือกันพี่น้อง ดอกนึงครับ น้ำแป้ง นี่เห็ดนาเลียครับ แต่ว่าเท่าคัก เนาะ เอาอยู่ครับ เห็ดน้ำหมาก เอาเบิดครับมื้อนี้ อันนี้เห็ดหยัง โอ้เห็ดแป้งเน่าแล้วครับ นี่ดอกดีดอกนึง เห็ดแป้ง ดอกนึงครับ นี่สองดอกครับผม โอ้พุ่นดอกหนึ่งครับ ดอกแข็งดีครับผม เห็ดหน้าหนาว นี่งามๆครับ ดอกนี้งามๆเลย ดอกเหี่ยว เนี่ย มันเหี่ยวซื่อครับ มันบ่ได้เน่า เอาอยู่ครับ ปีนี้บ่ได้เก็บเห็ดผึ้งครับผม เห็ดผึ้งหลายๆ ปีนี้บ่ได้เก็บนะครับ ป่าน้ำหนาว ผมก็งงอยู่คือกันครับผม มันบ่ออก มันมีออกเห็ดผึ้งทหารครับผม แต่ว่าก็ออกบ่หลาย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งอย่างอื่นบ่ออกครับผม จนฮอดเบิดฤดูครับ เอานี่ครับ เห็ดเอา เห็ดหน้าขาวครับผม พอได้แกง เก็บไปเรื่อยๆครับผม โดนๆพอดอกหนึ่ง อู้พุ่นสองดอกครับผม สองสามดอกอยู่ครับ พอได้แกงตึมกันไปครับผม โดนแล้วครับ บ่ได้แกง นี่อีกสองดอก อืม งามๆครับผม พอแล้วครับ ดอกใบไม้ปก พูนดอกหนึ่งครับผม มองนี่อีกสองสามดอกครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ เห็ดน้ำหมาก เถาแล้ว ได้อยู่ครับ แกงได้ครับ เห็ดนาเลยอะ มีอยู่ครับ โอ้ดอกงามเลยครับเนี่ย แกงเป็นตะหวานครับเห็ดแข็งๆ ใกล้ๆกันครับเห็ดแป้ง เปื่อย บ่ได้ครับ ดอกนี้ดีป่ะ โอ้ดอกนี้สดดีครับ ดอกหนึ่ง แป้ง มองนี่สองดอกครับ วันนี้ดอกหนึ่ง ได้อยู่ ครับ สะสมไปเรื่อยๆพี่น้องมองละดอกสองดอก อันนี้ เห็ดกินบ่ได้ครับเนี่ย เห็ดขี้ควาย แป้งสองดอกครับผม สองดอก อ๋อนี่ครับผม ลอยมาก็พอได้แกงอยู่ครับผมนี่พอแกงแล้วด้วยนี่ นี่ครับซ้ำนี่ก็ แล้วแรงแล้วครับ แต่ว่าหาต่ออีกครับผม อุ้ยนี่เห็ดนาแหล่ดอกงามๆเลยครับ เนี่ย แกงดีครับ มีดอกเดียว นี่เห็นบ่ครับหมูมัน อุ้ย งามคักดอกนี่ นี่ครับ นี่ งามๆเลยครับ บ่มีอีกบ่ พอสองดอก เห็ดแป้งครับ ดอกก็บวบเลยครับ แนมเห็นน้อยเดียวพี่น้องเลยดอกขาวๆใบไม้ปก แสดงว่ามันก็ออกอยู่เรื่อยๆครับผมเห็ดหน้าขาวเนาะ เห็ดนาแลพวกนี้ครับเพราะว่าดินมันยัง ซุ่ม ดินซุ่มอยู่พี่น้องเห็ดมันก็เลยออกออกได้นะครับผม ปกติมันก็เบิด บ่แม่นนึกว่าเห็ดนาขาว ไปเรื่อยๆครับ ยังฟังเสียงนกเสียงกาไปเรื่อยๆเสียงสัตว์พี่น้องครับ บรรยากาศอากาศก็เย็นๆครับผม แดดอุ่นๆหน่อยหนึ่งบรรยากาศดีครับ ดอกนึงครับ อู้เหี้ย สามดอก อ๋อนี่ครับ มาแล้วปะเนี่ย หนึ่ง เน่าครับ ไม่ได้ สองดอก โอ้งามๆเลยครับดอกนี้ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อ๋อดีครับมันๆครับ ดอกหนึ่ง โอ้นี่ครับ โอ้จุ่มงามๆเลยครับ แป้ง ก็ เอา อ่ะครับผมก็คือสิพอซ้ำนี่พี่น้องครับเห็ดที่เฮาได้ก็พออยู่พอกินพี่น้องครับผมอันนี้ก็ย่างไก่เติบนะครับบ่บ่แม่นว่าย่างเอาเก็บเอาแป๊บเดียวนะครับ ย่างมาก็หลายชั่วโมงอยู่พี่น้องครับ ช่วยสิได้ซ้ำนี้ก็ได้เห็ดมันออกอยู่ไกลกันพี่น้องครับออกห่างๆหม่องละ ดอกสองดอก นี่ครับเห็ดน้ำแป้งนะครับพอได้เก็บอยู่ดอกงามๆพี่น้องครับดอกแข็งดี เอาไปแกงหวานครับผม เห็ดหมอกเห็ดบ่ถึกฝนเนี่ย มันดอกแข็งแล้วก็บ่อมน้ำพร้อมครับ อ่ะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ลองมา ส่องเบิ่งปลาเห็ดครับผมก็หามาฝากพี่น้องได้ ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานเติบพี่น้องครับนี่อ่ะ ในช่วงฤดูหนาวเห็ดมันหายากครับผมก็คือช่วงแรกๆดอก ช่วงนี้ก็เก็บๆเล็มๆครับผมเอาเอาไว้มาเบิ่งไหมพี่น้องครับผมบัดทามันได้อยู่ได้กินก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ อ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม